ใช้ด้วยนะ มีใช้อยู่นะ รูปสวย รูปมาแล้ว ใช้ผมถือพวงมาลัยนะ เออพวงหลีด
สวัสดีค่ะลูกเพจทุกๆคนนะคะของทางอีจัน บันเทิงนะคะตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้มาอยู่ที่ วัดเทพศิรินทราวาสนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเป็นการเคลื่อนศพของคุณอาสรพงษ์ชาตรีนะคะเข้ามาใน บริเวณศาลากลางน้ำ ตอนนี้นะคะที่ดิฉันเห็นนะคะตอนนี้ก็จะมี การจัดขบวนนะคะ โดยจะมีหลีดนำหน้าขบวนมานะคะแล้วก็จะมีรูปของคุณอาสรพงษ์นะคะ เป็นรูปที่ ใหญ่ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ
ตีตีตีบอกพี่ไทยทีเอารูปขึ้นดีกว่าไม่รู้ เออ
ตรงนี้มุมอาจจะยังเห็นไม่ได้ไม่ชัดนะคะแต่เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขบวนจะ เคลื่อนเข้ามานะคะโดยจะมีลูกสาวของคุณอาสรพงษ์นะคะ เป็นคน ถือกระถางธูป แล้วก็ภรรยาของคุณอาก็จะถือเทียนนะคะ ตะเกียงตะเกียง อันนี้คือบรรยากาศสดๆนั่นเลยนะคะตอนนี้กำลังจะเคลื่อน ร่างของคุณอาสรพงษ์เข้ามาในบริเวณศาลากลางน้ำที่จัดพิธี รดน้ำศพนั่นเองนะคะตอนนี้อยู่ที่วัดเทพศิรินทราวาสนั่นเองค่ะ
พี่หลบหลบหลบ พี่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  อ๋อเดินตามมา
ขณะนี้นะคะก็จะได้นำร่างของคุณอาสรพงษ์นะคะ เคลื่อนเข้าไปที่บริเวณภายในศาลากลางน้ำนะคะของวัดเทพศิรินทราวาสนะคะโดยตอนนี้นะคะก็มีเหล่าคนบันเทิงหลายๆคนเลยมาร่วมพิธีรดน้ำศพในครั้งนี้นะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ การจากไปของคุณอาสรพงษ์ในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างความ โศกเศร้าเสียใจ ให้กับบรรดาญาติๆและครอบครัวรวมถึง คนในแวดวงบันเทิง อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีการต่างๆนะคะรวมถึงพิธีการรดน้ำศพของคุณอาด้วยนะคะตอนนี้ ดิฉันจะต้อง ขอเบี่ยงกล้องก่อนเนาะ ให้ดูบรรยากาศของภายในงาน กันนะคะที่ตอนนี้ก็จะมีเหล่าบรรดาสื่อมวลชนนะคะมาร่วม เก็บภาพมาร่วม ทำข่าวของคุณอาเอกสรพงษ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะรวมถึงก็จะมี เหล่าศิลปินแห่งชาตินะคะคนในวงการบันเทิงก็ได้มาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังทำพิธีกันอยู่นะคะ อันนี้เราก็ยังสามารถที่จะ รับชมยังถ่ายให้ดูได้อยู่นะคะ อย่างที่เราได้เห็นกันตอนนี้นะคะ ก็จะมีศิลปินแห่งชาตินะคะ มาร่วม พิธีรดน้ำศพนะคะ มาร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณอาสรพงษ์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งท่านเลยนะคะ ภาพที่เห็นณตอนนี้นะคะ ก็คือภรรยาของคุณอาสรพงษ์นะคะกำลัง สวมกอดนะคะกับ พี่สาว ของคุณอารวมถึง ลูกสาวด้วยนั่นเองนะคะ บรรยากาศณตอนนี้ก็คือเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ ต่อการจากไปในครั้งนี้ของคุณอาสรพงษ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็จะมีพิธี รดน้ำศพคุณอานะคะ ก็จะมี บรรดาญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ รวมถึง เพื่อนๆในวงการบันเทิงนะคะ แล้วก็ แฟนคลับบางท่านนะคะ ก็ จะ ได้เดินทางเข้ามารดน้ำศพคุณอานั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะ ที่วัดเทพศิรินทราวาสนะคะ โดยเวลาสิบห้าอ่าโดยเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ ก็จะมีพิธีรดน้ำศพนะคะ แล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ แล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะ ตอนนี้ดิฉันจะต้องขอ อนุญาตอ่า ออกมาจากบริเวณ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ภายในงานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะมีพิธีต่างๆแล้ว ตอนนี้ก็จะเลยมีการเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะ
ที่ได้รับพระราชทานมาด้านนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมถึงแล้วค่ะ ขอพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้
โดยงานของคุณอาสรพงษ์นะคะ ก็จะขอความกรุณาในการงดพวงหรีดดอกไม้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการขอเชิญร่วมบริจาคทำบุญสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชนุสรณ์ในพระอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แทนนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ ดิฉันมาถึงงานงานในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าแบบ มีความโศกเศร้าเสียใจมากๆเลย เพราะว่าคุณอาสรพงษ์ก็เป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นดารานักแสดงรุ่นใหญ่ที่แบบ มีความสามารถมากๆ เรา ได้เห็นคุณอามาตั้งแต่เด็ก ได้รับชมละครที่คุณอาแสดงมาตั้งแต่เด็ก นะคะ พอมาวันนี้แล้วเราต้องสูญเสียคุณอาสรพงษ์ไปก็ทำให้รู้สึกว่าเสียใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งงานสวดอภิธรรมของคุณอาสรพงษ์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่วันนี้วันแรกนะคะ ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมนั่นเองค่ะ และก็จะบรรจุศพคุณอาไว้ หนึ่งร้อย วันนะคะ เพื่อขอรับพระราชทานเพลิงศพต่อไป ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการเคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่จะขนของนำของต่างๆเข้ามาภายในบริเวณพื้นที่งานนะคะ แล้วก็จะมีการจัดสถานที่เพื่อที่จะ ทำพิธีรดน้ำศพนะคะ
นะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวดิฉันคงจะต้องขอตัวอ่าขอตัวปิดไลฟ์สดในครั้งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเกิดถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรยังไง เดี๋ยวจะนำมารายงานนำมาไลฟ์สดรายงานให้กับลูกเพจทุกทุกคนได้ติดตามกันต่อไปค่ะ ก็ต้อง ขอตัวกันก่อนแล้วกันนะคะ